จังหวัดเลย หนึ่งใน ห้าสิบห้า จังหวัดเมืองรองของประเทศไทย เมื่อพูดถึงจังหวัดเลย ทุกคนคงนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตอย่างภูกระดึงหรือเชียงคาน แต่ในความเป็นจริงแล้วยังมีสุดยอดเพชรประจำท้องถิ่นที่บางคนบางกลุ่มอาจจะยังไม่เคยรู้จักมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นไร่ผลไม้อย่างแก้วมังกรหรือสับปะรดที่จะขายอยู่ตามข้างทาง หรือสถานที่ท่องเที่ยวอย่างสวนหินผางาม ภูเขาหินรูปร่างแปลกตาที่ต้องนั่งรถเพื่อเข้าไปยังจุดชมวิวด้านใน ระหว่างทางนั้นก็จะได้ชมวิวทุ่งนาธรรมชาติที่มีการทำเกษตรแบบอินทรีย์ปลูกกินเองในหมู่บ้าน การจัดเรียงของต้นข้าวแต่ละต้นเป็นระเบียบสวยงาม นอกจากจะทำให้สบายตาแล้วยังทำให้ต้นพืชที่ปลูกมีความอุดมสมบูรณ์อีกด้วย ระหว่างทางที่ต้องนั่งรถเข้าไป จำเป็นต้องขึ้นบันไดที่มีความสูงและชันมากๆ แต่ถึงจะเหนื่อยยังไงบอกได้เลยนะคะว่าวิวด้านบนคุ้มค่ามากๆกับความเหนื่อยที่ต้องขึ้นมายังจุดชมวิวตรงนี้ และอีกหนึ่งสถานที่ที่สวยงามไม่แพ้กันนั่นก็คือภูป่าเปาะ ที่ต้องนั่งรถเข้าไปยังจุดชมวิวลึกเข้าไปอีก ระยะทางที่ยากลำบากจะทำให้คุณเห็นถึงความสวยงามของธรรมชาติข้างทางนานขึ้น จนรู้สึกได้ว่าเวลามันสั้นลง ทำให้คุณรู้สึกถึงความเป็นชุมชนท้องถิ่น ถึงแม้จะไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายตามทันโลกปัจจุบัน แต่วิถีชีวิตที่ดำรงอยู่ตอนนี้ก็ไม่ได้ยากลำบาก กลับแสดงให้เห็นถึงความเรียบง่ายและความคงอยู่ของคนท้องถิ่นที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความเป็นตัวเอง และเพชรประจำท้องถิ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือของที่ระลึกที่เรียกว่าผ้าไหมเมืองเลย ฝีมือของชาวบ้านอำเภอหนองหิน การออกแบบและการตัดเย็บเองของชาวบ้านถือได้ว่ามีความสวยงามและคุณภาพสูงเลยทีเดียว ราคาที่ขายก็ไม่ได้แพงมาก เหมาะสำหรับซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านหรือใส่สบายๆชิลๆก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่ชอบการใช้ชีวิตเรียบง่าย อยากพักผ่อนจากการทำงานหนัก ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องเร่งรีบ อยากเจอผู้คนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสและเป็นมิตร จังหวัดเลยอาจเป็นหนึ่งตัวเลือกที่สามารถตอบโจทย์คุณได้ค่ะ